ทำเมนูเด็กหอแบบรัดเข็มขัดกัน อย่างที่ทุกคนรู้ว่าเราต้องไปเรียนที่จีน ส่วนใหญ่เขานิยมกินของมันๆทอดๆ ยิ่งซื้อในร้านกินทุกวันราคาก็สูง เราไปเห็นโฆษณาตัวใหม่ที่โรซ่าออกมา เขาบอกมีเมนูรัดเข็มขัดที่คุมงบได้ ดีต่อสุขภาพแถมทำตามง่าย ที่สำคัญต้องอร่อย ถ้าเราทำอร่อยนะทุกคน เราก็เริ่มจากสับไก่ให้ละเอียด ตามด้วยสามเกลอโฮมเมดใช้กระเทียมรากผักชีพริกไทย ถึงมื้อนี้จะประหยัดแค่ไหนก็ยังต้องใส่ใจสุขภาพ เราเลยเลือกปรุงรสด้วยโรซ่าซีอิ๊วขาวสูตรลดโซเดียม ของโรซ่าเขาเค็มหอมอร่อยเหมือนซีอิ๊วขาวสูตรปกติ บอกมาเดี๋ยวหิ้วขวดนี้ไปจีนด้วย
หอมมากเลยอะขนาดยังไม่ได้อบก็คือหอมแล้วอะ
เสร็จแล้วก็มาโปะบนขนมปังแบบนี้ ชุบไข่รอบสุดท้ายแล้วใส่หม้อทอดได้เลยทุกคน ระหว่างรอทำน้ำมะเขือเทศแบบง่ายๆ ใช้มะเขือเทศเข้มข้นผสมไลโคปีนของโรซ่าไลโคปีน ใส่ไป 2 ช้อนโต๊ะก็ได้ไลโคปีนเพียงพอสำหรับ 1 วัน ของเขาศูนย์แคลไม่เติมน้ำตาลใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล เติมน้ำผึ้งไปหน่อยตามด้วยน้ำแข็งเย็นๆ คนให้เข้ากันก็กินได้แล้วทุกคน บอกเลยว่ากินง่ายกว่าที่คิดสดชื่นมาก
มีความแบบเหมือนน้ำผลไม้แช่เย็นอะเปรี้ยวๆหวานๆโอเคเลยทุกคน
เผลอแป๊บเดียวขนมปังหน้าไก่ก็เสร็จแล้วทุกคน บีบซอสพริกสูตรไม่มีน้ำตาลลดโซเดียม 40% ของโรซ่า น่าอีกขนาดนี้รสชาติคือไม่ต้องพูดถึง
ขนมปังกรอบๆเนื้อไก่นุ่ม
อร่อยนัวที่สำคัญโรซ่าเขาบอกว่าข้าวหวานมันเค็มก็ผ่านด้วย
ๆไม่น่าเชื่อว่าเราทำเอง
แถมคำนวณงบออกมาแค่ไม่เกิน1แบงค์แดง save ทั้งงบ save ทั้งสุขภาพเลยทุกคน ถ้าใครอยากลองทำตามหรือช่วงนี้ต้องรัดเข็มขัดบ้างแล้ว ได้ทั้งอาหารอร่อยสุขภาพดีแถมประหยัดงบสุดๆ เข้าไปหาข้อมูลได้ที่ HiQ Food โรซ่ารัดเข็มขัดหรือ TikTok โรซ่า Family Food ได้เลยทุกคน